คลื่นวิทยุหลายคลื่น อัพรูป LISA BLACKPINK พร้อมเรียกหาลิซ่าสแตน สัญญาณการมาของโซโล่หรือไม่ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ เช้านี้เห็นคลื่นวิทยุหลายคลื่นเลยทีเดียว ที่อัพรูปลิซ่ามัดแกะพร้อมกับแคปชั่นว่า calling all Lisa stans ไม่แน่ใจว่าเป็นการอัพเรียกยอดรี ยอดไลค์ ยอด reply หรือเปล่า หรืออาจจะอัพเพราะแค่อยากอัพเฉยๆ feel ว่าอัพรูปศิลปินทั่วไปซื่อๆบ่ได้มีอีหยัง แต่ที่ทำให้เอ๊ะ ก็คือตรงที่อัพพร้อมกันหลายคลื่นเลย ราวกับว่าจะบอกว่าเนี่ย เมนลิซ่าทั้งหลายและ BLINK ใดๆลิซ่าโซโล่กำลังจะมาแล้วนะ ซึ่งหากเป็นการส่งสัญญาณต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลย เพราะหมายความว่าเมื่อโซโล่ของลิสออกมาเหล่าดีเจหลายๆคลื่น หรือดีเจหนึ่งคนทำหลายคลื่น เขาพร้อมจะเปิดเพลงของลิซ่าให้ และนั่นจะหมายถึงยอด airplay และความ public ของเพลง ถ้าสุดท้ายแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโซโล่เลย ก็ไม่รู้สึกอะไรนะ ชิน โดนหลอกโดนลวงมาจนหัวใจกวงโบ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างนะกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า อัพรูปเดียวกันเวลาไล่เลี่ยกัน แคปชั่นเดียวกัน ต้องมีในอะไรสักอย่างแน่นอนลิซ่าโซโล่ต้องมาแล้วล่ะ ความเห็นที่2นะครับกลิ่นโซโล่มาแรงมาก ส่วนตัวแล้วก่อนหน้านี้ปักใจเชื่อไปแล้วนะว่าจะไม่มามิถุนาเพราะลิซ่ามีงานแอนแดมอยู่ เลยคิดว่าน่าจะมาหลังเสร็จงานนี้ แต่คลื่นวิทยุมาแบบนี้มันทำให้อดคิดไม่ได้เลยว่าจะมาเร็วๆนี้ นอกจากโซโล่แล้วนี่ก็แอบหวังว่าจะมี collab ด้วยอยู่เหมือนกันนะ ยังแอบหวังกับดีเจงู <laughs> ฮ่าฮ่าอีกความเห็นต่อไปนะครับผม มันน่าคิดจริงๆนะว่าจะมาเร็วๆนี้ อาจจะเร็วกว่าที่คิดด้วย ไม่งั้นอยู่ดีๆ จะพร้อมใจทวิตเหมือนกันทำไมวะ อีกอย่างถ้าไม่ใกล้ช่วงเวลาที่รู้ว่าโซโล่น้องจะมาจริงๆ จะหาทำเรียกกระแสไปทำไม เพราะถ้าน้องไม่มาจริงๆ มันก็เงียบไปอยู่ดี ความเห็นต่อไปนะครับผม อันนี้เดาเองคลื่นวิทยุฝั่งอเมริกาพร้อมใจกันโพสต์ แสดงว่าเตรียมตัวสำหรับโซโล่ลิซ่ามาแน่ๆ กระแสเริ่มที่ฝั่งอินเตอร์แบบนี้ แอบหวังลึกๆ ว่าน้องจะบินไปอเมริกาและปักหลักโปรโมทที่นั่นเต็มตัว สัก 1-2 เดือน ถ้าเป็นช่วงเดือนมิถุนาก็มีอย่างน้อยก็งานแอนแดมนี่แหละ1งาน อาจจะมีของเซรีนกับบูกาลิที่รอที่จะได้เจอตัวเป็นๆสักที หลังจากไม่เจอกันนานละ <laughs> ฮ่าอันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่า collab มีแน่ๆ เล็งไว้3รายคือพิงค์สวีท เคลานิ และพี่งู โปรโมทอินเตอร์ดีที่สุดไม่ต้องไปห่วงตลาดเก่า ตัดกระแสติ่งเก่าที่รอกดเรื่องสถิติบ้าบอไปด้วยในตัวกำลังซื้อมีแล้วทั่วโลกและมั่นคงมากด้วย อย่างน้อยก็แม่จีนที่ดูแล้วน่าจะยังกักยอดอยู่พอสมควร ตอนนี้เจ๊โบจะทำอะไรก็ต้องรีบทำละ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ